ที่จะนำมาแจกคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะเป็นสารานุกรมภาพลายเส้นสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์เป็นเล่มที่สองแล้วนะคะก็เป็นการรวบรวมของคุณธีรศักดิ์วงคำแน่นนะคะจากศูนย์หนังสือจุฬาค่ะก็จะเน้นเกี่ยวกับวังซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญกับคนไทยมาอย่างยาวนานก็มา มี เทคนิค นะคะวาดภาพลาย เส้นค่ะเพราะว่าวาดยากมากแล้วก็ข้อจำกัดเยอะนะคะเขาบอกเล่มนี้เนี่ยกว่าจะทำสำเร็จต้องใช้ความพยายามอย่างมากไม่ใช่เฉพาะหนังสือเล่มนี้เท่านั้นการสร้างวังจริงๆหรือแม้กระทั่งการสร้างป้อมสร้างพระราชวังบวรสถานพระราชวังอื่นๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เก้าโอ้โหยากจริงๆน่าสนใจมากค่ะเหมาะกับทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ก็จะนำมาแจกให้ทั้งหมดสามเล่มค่ะ
ครับผมในท้ายรายการนะครับส่วนตอนนี้